Siamsport Story วันนี้ขอเสนอ อองรีกับความตกต่ำของโมนาโก อาร์ เอส โมนาโก ทีมระดับต้นๆของฝรั่งเศส ต้องกลายมาเป็นทีมหนีตกชั้น ภายใต้การดูแลของอองรี ที่พาทีมชนะไปได้เพียง สอง นัดเท่านั้น จากการลงเล่นทั้งหมด สิบสอง นัด ทำให้บอร์ดบริหารทนไม่ไหว ต้องตัดขาเก้าอี้ตำนานปืนใหญ่หงายหลังไปในที่สุด จากการรายงานของ บี บี ซี แล้วทำไมโมนาโกจึงตกต่ำได้ขนาดนี้ ยอดทีมจากราชรัฐโมนาโก เป็นแชมป์ลีกสูงสุดฝรั่งเศสในปี สองพันสิบเจ็ด และปิดฉากลีกเอิงฤดูกาลก่อนด้วยการเป็นอันดับสอง รองจากแชมป์อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงเท่านั้น ซึ่งต่างกันลิบลับกับซีซั่นนี้ที่กำลังรั้งอันดับรองบ๊วย ต้องดิ้นหนีตกชั้นอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งคาดว่าปัญหาน่าจะเกิดมาจากสถานการณ์ต่างๆ ดังนี้ ซูเปอร์สตาร์โบกมือลาไปหลายคน นักเตะที่พาทีมคว้าแชมป์ในซีซั่น สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ย้ายออกไปแทบจะหมดแล้ว หลังจากทีมวืดแชมป์ในฤดูกาลก่อน ซึ่งแฟนบอลอาจคาดไม่ถึงว่าโมนาโกผลิตยอดนักเตะได้เยอะขนาดนี้ และเสียหายอย่างหนักที่ปล่อยสตาร์ระดับท็อปหลายคนออกไปเฉิดฉายกับทีมใหม่ อย่างฟาบินโญ โตมัสเลอมา จามูตินโญ โดยที่ก่อนหน้านั้นทีมก็ปล่อยตัวเทพอย่างแบร์นาโดซิลวา แบงชาแมงเมนดี้ บากโยโก และคิริยานเอ็มบัปเป้ออกไป นักเตะที่ยังอยู่อย่างยูริเตอร์ลมองส์ เนเซอร์ชัตลี่ และนักเตะใหม่เจ้าของค่าตัว สามสิบ ล้านยูโร อย่างอเล็กซานเดอร์โกโลวิน ก็มีอาการเล่นไม่ออกและมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน ปัญหาของเจ้าของทีม นอกจากปัญหาในสนามแล้ว โมนาโกยังต้องเผชิญกับความวุ่นวายของเจ้าของทีม อย่างดิมิทรี ไรโบรอฟเลฟ ที่ถูกแฉว่าได้ผลประโยชน์ส่วนตัวจากเม็ดเงินมหาศาลตอนขายเอ็มบัปเป้ให้กับเปแอสเช ในเวลาใกล้เคียงกันนั้นเอง ไรโบลอฟเลฟ ยังโดนตำรวจเข้าชาร์จ ด้วยข้อหาคอร์รัปชันและมีส่วนร่วมกับการขายผลงานอาร์ตราคาแพงในตลาดมืด แท็กติกสุดสับสน การตั้งรับในแดนหน้าใช้กองกลางแผงยักษ์คอยตัดเกมคู่แข่ง มีวิงแบ็กพลังงานสูงคอยขับเคลื่อนเกม พร้อมกองหน้าตัวจี๊ดคอยปั่นป่วนกองหลังฝั่งตรงข้าม ระบบที่กุนซือคนเก่าอย่างเลโอนาร์โดชาดิมเคยใช้มันไม่มีอีกแล้ว และอองรีก็ยังคงคุ้ยหาระบบที่ดีที่สุดจนวันสุดท้ายของการทำงาน ซึ่งเห็นได้ชัดว่าตำนานกองหน้าเลือดน้ำหอมหามันไม่เจอ อองรีสลับใช้ระบบที่แตกต่างกันถึง แปด แบบ ตั้งแต่เข้ามาคุมทีม ใช้หลัง สาม บ้าง สี่ บ้าง ห้า บ้าง และรูปแบบที่ไม่ตายตัวเสียทีนี่เอง ที่อาจเป็นผลให้ลูกทีมสับสน ที่จริงแล้วสถิติต่างๆในเกมของโมนาโก เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นตั้งแต่การเข้ามาของอองรี ทั้งจำนวนการผ่านบอล ความแม่นยำในการผ่านบอล และเปอร์เซ็นต์การเสียบอล แต่ที่แย่ลงแล้วมีผลมากนั่นก็คือโอกาสการยิงประตู ความอ่อนประสบการณ์ ในฐานะนักเตะผมไม่เคยต้องต่อสู้เพื่อหนีตกชั้นมาก่อน แต่สำหรับผมตอนนี้มันเห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขายอมแพ้แล้ว พวกเขาใจไม่แข็งพอ มันแสดงออกมากับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในสนาม อองรีออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับนักเตะในทีม อองรีมีเส้นทางการคุมทีมที่ไม่เลว หลังจากเป็นโค้ชให้ทีมเยาวชนของอาร์เซน่อล และเป็นผู้ช่วยให้กับทีมชาติเบลเยียม แต่ดูเหมือนประสบการณ์ที่ผ่านมาอาจจะยังไม่พอให้เขาเป็นกุนซือของทีมแบบจริงๆจังๆได้ แน่นอนว่าการมาผิดที่ผิดเวลาครั้งนี้ส่งผลต่อชื่อเสียงที่สั่งสมมานานของอองรีไม่น้อย และคงน่าเสียดายหากโมนาโกจะกู่ฟอร์มไม่กลับจนตกต่ำไปมากกว่านี้ ต้องคอยดูกันว่ากุนซือชั่วคราวอย่างปาซี่และการเข้ามาของเชสฟาเบรกาสจะสามารถชุบชีวิตยอดทีมนี้ให้กลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหรือไม่